เอาล่ะพาไปที่ปราจีนบุรีกันก่อนเลยคุณผู้ชม
มีอะไรครับ
มีสองผัวเมียเขาถ่ายภาพเป็นคลิปเขาบอกว่าเป็นแสงไฟกระพริบกระพริบกระพริบแล้วก็คอยบินตาม
คุณจะบอกเป็นกระสือเหรอ
ลอยตามไม่รู้
เหรอ
ดูไม่ออกเหมือนกันอ่ะคุณผู้ชมเผื่อใครดูออกนะฮะ
ครับ
ผมขอให้ดูคลิปนี้กันก่อนครับ นี่
มันไกลอ่ะคุณโจคุณผู้ชม
แมลงไหมล่ะ
ไม่มันไกลอ่ะมันไกลจน
UFO อ่ะ
โอ้มัน
อายานอวกาศ
เราไม่รู้ระยะสายตาเรากับระยะกับคนที่ถ่ายเนี่ยมันขนาดไหนเนาะ
แสงจากเครื่องบิน
เออมันอาจจะเป็นไปได้ไหม
หิ่งห้อย นี่เดาหมดแล้วนะ
ไม่แต่ถ้ามันตามเราเนี่ยมันอันนี้ก็แปลกถูกไหม
ว่าทำไมมันถึงตามเราได้ใช่ไหม
เออทำไมมันถึงตามอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละครับก็เลยทำให้สองผัวเมียที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยค่อนข้างที่จะงงว่าเนี่ยขับรถออกมา
ครับ
ดึกดึกดื่นดื่นเช้ามืดแบบเนี้ยและไอ้แสงไฟประหลาดประหลาดที่ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าคืออะไรเนี่ยทำไมมันลอยหรือมันบินตามแล้วเนี่ยพอมันมาใกล้ๆสักพักหนึ่งบางทีมันก็แบบวืบวับวืบวับแล้วมันก็หายไปเลยครับ
อืม
เหตุการณ์นี้อ่ะคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับชื่อว่าคุณบุญนำ เมียชื่อว่ามาริสา
ครับ
บอกว่าไอ้ไฟเนี่ยเห็นเนี่ยบ่อยอยู่นะแล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันตามทุกวันเลย
อืม
จนคิดว่าตอนแรกเป็นไฟจากเครื่องบินแต่เครื่องบินมันจะบินมาทิศทางเดียวกับที่เราขับรถก็ไม่ใช่นะ
ไม่ถ้าจะตามทุกวันก็ไม่ไหวนะ ถูกไหมถ้าตามทุกวันอ่ะ
มัน ตามมาขออะไรไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยจนกระทั่งวันหนึ่งครับ พี่บุญนำก็บอกว่าเอาพูดลอยๆ
ครับ
ตามทุกวันแบบนี้จะเอาอะไรไหนมาคุยกันสิ
อืม
เหมือนท้าทายหรือเปล่าคุณผู้ชม
ครับ
หลังจากนั้นดวงไฟที่ว่าก็ลอยมาใกล้ๆแล้วพอเปิดประตูลงไปปรากฏมันก็วุบหายไปเลยอ่ะนี่คือสิ่งที่พี่ผู้ชายบอกนะ
ครับ
ส่วนพี่ผู้หญิงบอกว่าเห็นบ่อยเหมือนกันก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วนี่พี่ผู้หญิงมีรายละเอียด พอไปดูใกล้ๆมีเงาคล้ายกับหัวคนนั่นไปขนาดนั้นแล้ว
ครับ เฮ้ย
เป็นหัวคนอ่ะว่าอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
นี่จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่าดวงไฟปริศนาที่ว่าเนี่ยคืออะไรหรือว่าเอ๊ะพี่เขาบอกโดนของหรือเปล่าเดี๋ยวตั้งใจว่าจะเอาคลิปนี้ไปให้หลวงพ่อที่วัดเท้าอู่ทอง
ครับ
ในพื้นที่ปราจีนเนี่ยดูหน่อยตอนนี้ยังไม่มีเวลาแต่ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นผีโพงไม่รู้อะไม่รู้จัก
เอาเหรอ นี่คุณผู้ชมแสดงความเห็นบางคนบอกเป็นหิ่งห้อยแสงหิ่งห้อยหรือเปล่า
เห็นไหมเมื่อกี้ผมก็บอกแล้วหิ่งห้อยหรือเปล่า
แต่บางคนบอกกระสือ 100%
เอาอะไรมา
เราก็ไม่รู้เราไม่เคยเห็นไง
คนที่บอกว่ากระสือนี่คือเขาสังเกตจากอะไร
ไม่รู้ก็อาจจะมีความเชื่อของเขาอะไรเราไม่ว่านะแต่ว่าอ่ะแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกัน
โอ้นั่นไงไส้
ไม่ใช่มันไกลไปมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นอ่ะก็ว่ากันไปนะฮะ
อ๋อ อ่ะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้